สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวแขมจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองใหญ่ที่สุดในอังกฤษนะคะ ก็เรียกว่าเมืองยอร์กเชอร์ ขับรถจากแมนเชสเตอร์ไปก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ จะเอาบรรยากาศรอบเมืองให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะ เมืองเขาน่าอยู่มากค่ะเมืองนี้ สถานที่ท่องเที่ยวของหลายๆคนเลยค่ะ ให้เพื่อนๆดูรอบๆเมืองนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ ฝนก็ตกบางช่วงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคที่เราจะเดินดูรอบๆเมืองนะคะ อันนี้มันเป็นวิหารนะคะ วิหารสมัยก่อนสมัยโรมันคาทอลิกนะคะ สวยมากค่ะ หน้าต่างก็ใหญ่ใหญ่ ใครอยากทำความสะอาดหน้าต่างก็เชิญเลยนะคะ ใหญ่มากค่ะ สูงแบบใหญ่ที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะตอนนี้ฝนก็ไม่ตกแล้วก็เลยได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู สวยมากค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ คนก็เยอะเริ่มทยอยมา สักแม่มาถึงก็ประมาณน่าจะเกือบสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ คนก็เริ่มออกมาหาอะไรกินนะคะ เป็นเมืองที่น่าอยู่มากค่ะ เป็นเมืองที่สมัยก่อนที่ถ้าใครได้ดูหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มันจะมีอยู่ในหนังแบบนี้ด้วยค่ะ เป็นแบบที่เขาสร้างเป็นเล็กๆนะคะ เป็นบ้านเล็กๆ หน้าต่างก็เล็ก ประตูก็เล็กนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้มีที่ให้เด็กน้อยมานั่งหมุนให้เด็กน้อยด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นเราก็จะไปเดินบนกำแพงเมืองนะคะ กำแพงเมืองที่เขาว่าล้อมรอบในเมืองยอร์กเชอร์นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินสักนิดนึง เพราะว่าถ้าเดินสงสัยจะใช้เวลาทั้งวันนะคะ แต่สาวกับแม่ไม่มีเวลามากก็เลยพาทุกคนไปเดินแค่ช่วงหนึ่งนะคะ ถ่ายบรรยากาศรอบข้างให้เพื่อนๆดู ทางเดินก็น่า อันนี้สมัยก่อนนะคะเขาสร้างกันแบบนี้ล่ะค่ะ บรรยากาศสะอาดมากค่ะ เมืองเขาน่าอยู่มากค่ะนี่ อันนี้เป็นกำแพงเมืองนะคะ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปข้างบน มันเป็นแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปค่ะ เราจะเดินไปแค่นิดหนึ่งก่อนจะกลับบ้านนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขวัญใจสาวเขมรต่อไปนะจ๊ะ